โอ้ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะมี การเปิดงานเนาะเปิดงาน เทศกาลเปิดสวนไม้ดอกไม้ประดับและแคคตัสค่ะที่ชุมชนวัด ตะไก้พลวงค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านก็คงจะได้ไป ร่วมงานกันนะคะไปชมดอกไม้ต่างๆนานาสวยงามนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะซึ่งก็มีการจัดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วนะคะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะนายเกรียงศักดิ์สมจิตปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้บอกนะคะว่า ได้พูดถึงการจัดงานในครั้งนี้นะคะหลังจากที่ไปเป็นประธานเปิดงานเทศกาลเปิดสวนไม้ดอกไม้ประดับและแคคตัสชุมชนวัดตะไก้พลวงครั้งที่2ว่างานนี้เนี่ยงานดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นงานที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความชื่นชอบในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้อวบน้ำแล้วก็แคคตัสนะคะได้มาสัมผัสความหลากหลายที่สวยงามที่มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ให้เลือกหาได้ตามความชอบพร้อมเรียนรู้เทคนิคดีๆที่ชาวสวนเนี่ยมีผู้ที่มีความชำนาญเนี่ยในพื้นที่นะคะซึ่งก็ ผ่านประสบการณ์มานับ 20 ปีค่ะจากจุดเริ่มต้นที่มีการซื้อพันธุ์ในสมัยนั้นนะคะในราคาต้นละ 5,000 บาทมาลองผิดลองถูกขยายพันธุ์จนประสบความสำเร็จกระจายไปทั้งหมู่บ้านที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีให้นะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเพาะปลูกนะคะการขยายพันธุ์สอนให้เข้าใจแบบง่ายๆสไตล์ชาวบ้านหรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถเดินเลือกซื้อตามจุดที่ชาวสวนในชุมชนนำมาวางจำหน่ายตลอดความยาวของถนนรอบหมู่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งงานนี้นะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้ดอกไม้ประดับและแคคตัสชุมชนวัดตะไก้พลวงได้มีการบูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกงนะคะหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-8 ธันวาคม 2567 ที่ เป็น ซึ่งก็จัดขึ้นอยู่ที่บริเวณบ้านโคกพลวงหมู่ที่ 6 ตำบลหนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในหมู่บ้านสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนค่ะรวมถึงเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาสู่หมู่บ้านยั่งยืนนะคะ ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ในทุกๆด้านทางในด้านสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกทั้งยังเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ สวนไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็แคคตัสที่ชุมชนวัดตะไก้พลวงนะคะให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของนางวันธนีนามปัญญาค่ะหนึ่งในสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้ดอกไม้ประดับและแคคตัสชุมชนวัดตะไก้พลวงเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าในส่วนของตนเองได้ขยายพันธุ์แบบเพาะเมล็ดกับแกะหน่อซึ่งแต่ละกระถางนี้จะใช้เวลาหลายปีค่ะกว่าจะมีความสวยงามเทคนิคในการให้น้ำก็คือจะต้องรู้ว่าควรให้เวลาไหนถ้าให้ไม่ถูกช่วงระยะเวลาต้นไม้ก็จะมีโอกาสที่จะตายได้นะคะและ พี่วันธนีเนี่ยได้พูดเรื่องนี้ต่อเพิ่มเติมอีกว่าอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่วันธนีนามปัญญากันค่ะ
จะปลูกเลยนะคะ จะมีการผสมพันธุ์แบบขยายพันธุ์แบบเพาะเมล็ดกับแกะหน่อ ตัวนี้จะเป็นไม้ตัดยอดลง ตัวนี้จะแกะหน่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ มันก็ไม่ถือว่ามีเทคนิคแตกต่างนะคะ เพียงแค่การให้น้ำเราต้องรู้การให้น้ำของเขา ถ้าให้น้ำถูก ช่วงระยะเวลา ต้นไม้เราโอกาสที่มันจะตายน้อยมาก เทคนิคอยู่การรดน้ำค่ะ ขยายพันธุ์ถ้าเป็นไม้หน่อพร้อมจะขยายพันธุ์พี่ก็จะดึงออกมาเนาะพี่จะคว่ำกระถางเลยนะแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ตัดราก แล้วก็วางเอาไว้ประมาณสัก5 วันแล้วค่อยปลูก เพื่อเขาจะเป็นมีรากเดินใหม่ที่โตขึ้นไวกว่าเก่า ถ้าเราเอาไปวางไว้เลย ถ้ารากเขาหักโอกาสที่เขาจะตายมันมีเยอะมันจะเปื่อยค่ะ การดูแลก็รดน้ำปกติค่ะ ครั้งแรกจะยังไม่ทันรดเปียก แค่รดน้ำธรรมดาโชยๆให้หินกับดินเขามันเหมือนกับซึมๆน้ำนิดนึง ค่ะ หลังจากนั้นประมาณสัก7 วัน มันก็ไม่ตายตัวนะคะเนาะ7 หรือ 8 วัน เราก็ค่อยรดน้ำปกติ คราวนี้ก็เราให้แห้งแล้วค่อยรดอีก ถ้าเพาะเมล็ดนี่เป็นปีเลยค่ะ เป็นปีกว่าจะได้ฟอร์มนี้ค่ะ ตัวนี้คือไม้เมล็ดทั้งหมด โทรสั่งได้ค่ะ สั่งทางออนไลน์ก็ได้ ของพี่นะคะ 0967614094 ค่ะ พี่ก็มีเพจนะคะ วัฒนีแคคตัสและไม้มงคลค่ะ เข้ามาดูได้ค่ะ ก็จะเป็นไม้บ้านๆนี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็เงียบนิดนึง แต่ก็ยังถือว่าได้อยู่ค่ะ ช่วงนี้เขาจะนิยมไม้ลำค่ะ เพราะว่าจะไปจัดสวนถาด ไม้ลำกับพวกตัวนี้ค่ะ ยิมโนมพวกนี้ค่ะ จะเน้นสีนิดนึง แล้วก็ไม้ลำเอาไปจัดสวนถาด ขายดีทุกสายพันธุ์ แต่ช่วงนี้มันจะเน้นเป็นพิเศษคือเลมอนเนมแม่เท่า แล้วก็กระบองทองกระบองเงินพวกนี้ค่ะ ราคาคือขายราคาส่งตามสวนเลยค่ะ เริ่มต้นจาก 10 บาท แต่ 10 บาทคือเฉพาะที่มีจัดเทศกาลนะคะ หลังจากจะหยุดจัดเทศกาลก็จะเป็นแค่ 12 บาท ก็เป็นราคาปกติ แต่ช่วงนี้เป็นเราเอาออกมาสมนาคุณลูกค้าค่ะ สูงสุดต่อวันถ้าเป็นช่วงโควิดอุ้ยช่วงโควิดดีกว่านี้เยอะค่ะ ถือว่าเป็นราคาช่วงที่ไม้มาแบบแรงมากค่ะ ซื้อไปเลี้ยงแล้วก็ไปขายออนไลน์ แล้วก็ไปขายหน้าร้านค่ะ ช่วงโควิดได้หลายพัน แต่ช่วงนี้ ถ้ามีลูกค้ามามันก็จะได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงของ พี่ วันธนีนามปัญญานะคะหนึ่งในสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็แคคตัสชุมชนวัดตะไก้พลวงนะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็ สวนของพี่เขาเนี่ยก็มีการ ขยายพันธุ์แบบเพาะเมล็ดกับแกะหน่อนะคะซึ่งแต่ละกระถางก็จะใช้เวลาหลายปีกว่าจะมีความสวยงามแต่ว่าเราไม่ต้องไป เพาะเนาะคุณผู้ฟังเราไม่ต้องไปเพาะไปขนาดนั้นคุณผู้ฟังเราไปซื้อพี่น้องที่ชุมชนวัดตะไก้พลวงกันดีกว่านะคะแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังในช่วงของการจัดงานเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะในราคาพิเศษใครที่อยากจะไป อุดหนุนนะคะพี่น้องของเรานะคะที่ชุมชนวัดตะไก้พลวงเนี่ยไปกันได้คุณผู้ฟังซึ่งงานก็จัดขึ้นนะในวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ค่ะที่บริเวณบ้านโคกพลวงหมู่ที่ 6 ตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งก็ เชิญชวนทุกท่านนะคะไปร่วมกิจกรรมหรือว่าไปอุดหนุนนะคะไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าแคคตัสสวยๆนะคะจากพี่น้องเรานะคะก็ไปกันได้ค่ะอย่างที่บอกกันไปช่วงนี้มีราคาพิเศษด้วยนะผลจากช่วงของการจัดงานไปแล้วเนี่ยก็จะต้องซื้อราคาปกตินะใครที่อยากได้ราคาพิเศษก็ไปกันได้นะคะซึ่งก็ ที่ชุมชนวัดตะไก้พลวงแห่งนี้นะคะซึ่งก็ พระอาจารย์ทองใสนะคะก็ได้มีการ จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะพาพี่น้องในชุมชนจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะทุกๆปีเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะไปชมกันนะคะแล้วก็ไปอุดหนุนพี่น้องในพื้นที่ของชุมชนวัดตะไก้พลวงด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานเมื่อวานนี้ที่มีการเปิดงานกันไปแล้วนะคะจัดระหว่าง 4-8 ธันวาคมนี้นั่นเองค่ะ